สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธ์ตุลากันเช้าเช้ามาดูน้องแมวออกมาเล่นนอกบ้านค่ะพี่น้อง เอาออกมาสามตัวก่อน ก็จะมีพี่ ทองกวาวพี่ คุณแม่ทองเทาแล้วก็น้องเสือกวางทองค่ะพี่น้อง มาพร้อมกันไม่ได้ค่ะคมพันธ์ดูแลไม่ทั่วถึง กลัวดูแลน้องไม่ทั่วถึงค่ะพี่น้อง ก็เลยให้ออกมาเล่นทีละสามตัวก็พอ นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลาการขอบคุณหลายๆเลยค่ะ เบิ้งค่ะพี่น้อง น่าฮักน่าฮักค่ะ เบิ้ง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  ดูพฤติกรรมของน้องแมว เหมือนกับเขาสำรวจป่าสำรวจเส้นทางสำรวจ สิ่งแวดล้อมภายนอกบ้านนะคะดู เขาก็จะมีความสุข ค้นหาอะไรที่แปลกๆ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ